สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel นะในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยล่าง แบบ 3 ตัว สถิติ เข้ามาต่อเนื่อง 13 งวดติด ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่ 14 ที่จะมาคำนวณในช่วงการเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ใครกำลังตามหาแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างแบบ 3 ตัวยูด้วยครับ นี่คือสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับคำนวณได้ 257 ผลแล้วมันออก 87 งวดแรกครับได้ 368 ครับผลออก 06 เข้าในตัวที่ 2 ครับ ในงวดนี้ครับออก 87 คำนวณได้ 479 ครับ งวดที่ 3 คำนวณได้ 702 ออก 20 จะมีบางงวดที่0มีโอกาสมาได้ถึง2ตัวเลยครับ งวดที่ออก 20 เข้าเด่นตัวที่ 2 ครับ งวดที่ 4 ครับได้ 368 ออก 06 งวดที่ 5 ครับได้ 146 ออก 91 งวดที่ 6 สู่คำนวณได้ 368 ออก 26 งวดที่ 7 คำนวณได้ 702 ออก 50 ในงวดที่ 8 ครับได้ 368 งวดนี้มา 2 ตัวครับ เลขดินที่เข้าหลังหน่วยแรกคือเลขดิน 3 ในงวดที่ 9 ครับคำนวณได้ 691 ออก 31 ในงวดที่ 10 ได้ 368 ออก 58 ครับ ในงวดที่ 11 ได้ 479 ออก 77 ในงวดที่ 12 คำนวณได้ 813 ออก 61 งวดที่ 13 คำนวณได้ 257 ออก 87 เข้าในตัวที่ 3 มาที่ตำแหน่งหน่วยครับถูกเป็นงวดที่ 13 ส่วนในคลิปนี้ผมจะคำนวณ ย้อนไปดูตั้งแต่ 3 งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ตัวเลขที่ผมมาตั้งคำนวณให้ดูเป็นตัวเลขจากผลสลากเริ่มตั้งแต่ในงวดวันที่ 16 เมษายน ปี 68 งวดนั้น ผลของรางวัลที่ 1 คือ 266227 เลขท้าย 2 ตัวออก 85 ครับ วิธีคิดใช้ตำหลักแสนบวกกัน 3 ครั้งครับ บวกกับตำหลักหมื่นบวกกัน 2 ครั้งครับบวกกับหลักสิบบนหน่วยบนบวกกัน 2 ครั้ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่ 1 ครับ หลักร้อยครั้งที่ 2 คูณ4ขอไปคูณ 5 2 50 บวกกับหลัก10ครั้งที่ 2 คูณ 3 5 คูณ 3 ได้ 15 ได้ 5 บวกกับหลักหน่วยครั้งที่ 4 คูณ 3 ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับ6บวก2ได้เท่า8บวก2เป็น10 14 18บวก5 23ตัวแรกที่ได้คือเลข3เราจะบวกไป3แต้มเป็น6แล้วบวกไป2แต้มเป็น8ครับ งวดแรกครับคำนวณได้368ครับ ออก06 สิ่งที่งวดที่2เราใช้ข้อมูลในงวดนี้มาคำนวณนะครับเพื่อคำนวณหาเลข หลักหน่วยแรก งวดที่ออก87สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกัน3ครั้งครับบวกกับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลัก10บนหน่วยบนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2คูณ5ครับหลัก10ครั้งที่2คูณ3บวกกับหลักหน่วยครั้งที่4คูณ3สูตรนี้จะไม่ใช้เลขคงที่ครับ ท่านผู้ชมมา คำนวณเทียบดูครับ6บวก2ได้เท่า8ครับ8บวก8เป็น16บวก6 22บวก8 30 3 5 3 8บวก6 44ครับตัวแรก ในงวดที่2ได้เลข4ครับเราจะบวกไป3แต้มเป็น7 7ลำปุ๊บจะบวกไป2แต้มได้9ครับ งวดที่2คำนวณได้479ออก87 งวดต่อไปสถิติงวดที่3ผลออกงวดนี้คือ20ครับ ท่านผู้ชมลองบวกตามนะครับสูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลัก10บนหน่วยบนบวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2คูณ5ครับหลัก10ครั้งที่2คูณ3หลักหน่วยครั้งที่4คูณ3 6บวก8 14 15บวก9 24 27งวดที่3แนวทางสูตรนี้คำนวณ702ครับ ออก20ในส่วนนี้จะเป็นสถิติ3งวดแรกนะครับ ต่อไปครับ ผมจะข้ามไปนะมาคำนวณให้ดูที่ งวดนี้งวดที่ออก87ก็จะใช้ข้อมูลในงวดที่ออก61เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อคำนวณหาเลข หน่วยแรกในงวดล่าสุดที่ผ่านมา ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณนะเทียบดูนะว่าแนวทางสูตรนี้เดินดีจริงหรือเปล่านะครับ งวดวันที่16ตุลา ผลของรางวัลที่1คือ059 696เลขท้าย2ตัวออก61 3ตัวท้ายครั้งที่1ผลคือ6 9 5ท้ายครั้งที่2ผลคือ5 3 1ท้ายครั้งที่3คือ8 8 9และท้ายครั้งที่4คือ4 7 6วิธีคิดหลักแสนบวกกัน3ครั้งนะครับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10หลักหน่วย บนบวกกัน2ครั้งบวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกับหลักร้อยครั้งที่2คูณ5ครับ หลัก10ครั้งที่2คูณ3บวกกับหลักหน่วยครั้งที่4คูณ3ครับ จากนั้นให้เรามาบวกเทียบดูครับ 9บวก2 11 20 25บวกกับ3 4บวก8 42ตัวแรกที่ได้เลข2นะครับบวกไป3แต้มได้5ครับแล้วก็บวกไป2แต้มเป็น7ผลเลข2ตัวคือ87เข้าเด่นตัวที่3นะครับ สถิติ13งวดติดนี่คือสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาคำได้257นะครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่14ครับ ใครกำลังตามหาแนวทางสู่หลักหน่วยล่างแบบ3ตัวอยู่ ลองพิจารณากันนะครับ ส่วนนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกัน3ครั้งครับ เราไปบวกกับลำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับลำหลัก10บนหน่วยบนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับลำหลักร้อยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2คูณ5ครับ หลัก10ครั้งที่2คูณ3เราไปบวกกับหลักหน่วยครั้งที่4คูณ3สูตรนี้จะไม่ใช้เลขคงที่ครับ9บวก8ครับได้17บวก9 26บวก6 32บวก4 36บวก5 11 47วันนี้ตัวแรกที่ได้คือเลข7ครับเราจะบวก3แต้มได้เท่า0แล้วก็บวกไป2แต้มได้2วันนี้ครับ สูตรคำนวณหน่วยแรกได้702ลองไปเช่นไหมครับ นี่คือที่มาที่ไปของแนวทางสูตรในคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมมาคำให้ดู4งวดนะครับ ยังไม่พลาดเลยเนาะหลังจากที่สู่เข้ามา ที่หลักหน่วยแรกนะครับยังไม่พลาดนะครับ วันนี้เราลุ้นครับสูตรจะต่ออีกไหม ความน่าจะเป็นหลักหน่วยแรกวันนี้คือ702ครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ